เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน map Roblox นะครับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ map ที่มีชื่อว่า Be a Tower เนี่ยต้องจำลองการเป็นคนป้องกันฐานด้วยตัวเอง <laughs> จากปกติเราวางเขาเรียกอะไรนะวางแบบว่า วางตัวที่ตัวละครไว้ป้องกันฐานใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเป็นคนที่ต้องป้องกันฐานเองแล้วนะครับ กับ map ที่ชื่อว่า Be a Tower ซึ่งแบบนี้ก็ผมเพิ่งเจอมาแล้วก็เลยรีบกดเข้ามาเล่นเลยนะมันน่าสนใจดีก็เลยแบบเออลองกดเข้ามาเล่นดู จะสุ่มกล่องก่อน ได้อะไรมาเมื่อกี้ โอ้ยแล้วเสียงเอฟเฟกต์ดังมากเลยนะฮะเสียงเอฟเฟกต์ดังมากเลย ได้อะไรมา Forest อ๋อมันสามารถวาร์ปได้นะฮะ ดีนะแบบนี้ไม่ต้องซื้อวาร์ป อัปเกรดแล้วก็กระเป๋า เราได้ดาบ โอเค ดาบ damage 10มานะฮะ <coughs> ก็ต้องอยู่ตามจุดแล้วก็กดฟันไปเรื่อย Defense อ๋อ ก็คือแบบว่าเราต้องป้องกันฐานให้ได้เรื่อยๆนะฮะแบบ จนกว่าเราจะเขาเรียกอะไรนะ จนกว่าเราจะฆ่าบอสได้ ใช่แล้ว ถ้าเราฆ่าบอสได้ไอ้เมืองด้านหน้าน่าจะปลดล็อก คิดว่านะครับ Defense ก็คือ Defense ไอชื่อบอสตัวนั้นแหละในผมยังไม่เห็นเลยมันโผล่มาเลยไม่นะเพื่อนไปแล้วไปไม่ได้เพื่อนเพื่อนยังไม่ได้ defense มันเลยเพื่อนมาก่อนเพื่อน เพื่อนมาช่วยกันก่อนเพื่อนมาช่วยกันก่อน เมืองแรกก็ไม่ค่อยมีคนนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือ item อ๋อ item ตามเมืองนี่เอง มันก็ ก็โอเคนะทุกคน ก็คือต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสไอตัวนั้นจะเกิดมาแล้วเราก็ต้องฆ่าบอสตัวนั้นใช่ไหม หรือเปล่าหรืออ๋อไม่ใช่ ก็คือเราไม่ต้องฆ่าบอสตัวนั้นแต่ว่าอันนี้คือเรา AFK หาตังค์เฉยแต่ว่าฆ่าบอสคือตรงนี้ ใช่ไหม ผมฆ่าด้วยเพื่อนเอา แต่ไม่คนละทางกัน ขอด้วยเพื่อนขอด้วยขอด้วย น่าจะต้อง defense ตัวนี้แหละ เกาะเพื่อนนะครับผมอ๋อก็คือแบบนี้สามารถเกาะเพื่อนได้นะฮะ โอเค เราก่อเพื่อนเอานะฮะ คือเป็น map ที่สามารถก่อเพื่อนได้นะ ก็นี่แหละ เราก่อเพื่อนเอา เรา ก็ดีนะ ผมว่ามันก็ดีนะ ก่อเพื่อนได้ เล่นไม่ยาก ช่วยกันเพื่อน ช่วยกัน ช่วยกัน <laughs> แล้วก็เราก็ defense เลยใช่ไหม เราฆ่ามันได้แล้ว อันนี้คือฟาร์มเงินเฉยๆว่าเราไปเมืองต่อไปได้แหละ เดี๋ยวขอดูก่อนนะทุกคน โอเค ก็คือว่าพอเราฆ่าแล้วมันก็จะปลดล็อกเมืองต่อไป อันนี้ 250 เปิดกัน เปิดดาบ open ขอ 1% ขอแบบตึงๆโป๊ะๆได้อะไรมา โอ้ย เสียงเปิดมัน <laughs> เสียงเปิดมัน โอ้ my god ต้องปิดเสียงเปิดด้วยไหมเนี่ย กระเป๋า แล้วก็ดาบ อันนี้ 25 damage โอเค แล้วได้ดาบอันไหนมา 25 damage อะ นี่คือดาบอันไหน ดาบ 25% นะทุกคน เฮ้ย snake ว่ะ อันนี้รอบนี้เป็นงูทุกคน อันนี้ quest เมืองใหม่ อันนู้น quest เมืองเก่านะฮะ ไอ้ด้านบนนั่นคืออะไร ฆ่า 25 ตัว โอเค น่าจะฆ่าให้ครบแล้วมั้ง มีอะไรครบแล้ว โอเค อันนี้ครบแล้ว เป็นไส้เดือนนะฮะ เป็น worm นะฮะ ไม่ใช่ snake นะ นี่ไง เป็นไส้เดือน 32 แล้ว มันคืออะไรอ่ะ อีเวนต์หรอ ก็โอเคนะ ก็เอาง่ายคือแบบนี้เรามาจำลองการเป็น <laughs> tower เองนะฮะ ที่แบบไม่ได้วาง tower ก็รับ quest แล้วก็หาของเรื่อยๆ มีแค่นี้เลยละมั้ง เดี๋ยวอาจจะไปดูด่านหน้าๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะมี อันนี้คืออะไรอะ quest เสร็จอีก quest หนึ่งแล้ว โอเค ออกไป จะไปดูกันว่า quest อะไรเสร็จ นี่คืออะไร ปลดล็อกที่ area 3 มันคือการ โอกาส drop เหรอครับ คืออะไร เดี๋ยวดูกัน มันคือพวกแบบว่าอาจจะเป็นเกราะพวกอะไรอย่างนี้ อ๋อ อ๋อ เกราะ coming soon อ๋อ มันคือดาบผู้คน ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือดาบ มันคืออะไร มัน drop อะไรมาเมื่อกี้ เพชรไม่มี อ๋อ ก็คือรอ cooldown โอเคครับ โอเค โอเค กลับ กลับ แล้วฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ ฝั่งนี้คือบอสนะฮะ ส่วน shelter นี่คือ อ๋อ ก็คือแบบว่า ยูรูท เอ้า ยังไม่ทันได้เล่นเลย อะไรเนี่ย ช่างมัน ช่างมัน 23/50 คืออะไรวะ เก็บให้ได้50 เออ ผมลองให้ได้50ลองให้ครบ50 28/50 หรือว่าต้องแบบว่าตีให้ครบ50แล้วถึงจะไปตีบอสได้ อะไรอย่างงี้ป่ะ ก็นั่งตีไปเรื่อยๆนะฮะ มีสัตว์เลี้ยงด้วยแต่ผมยังไม่เจอสัตว์เลี้ยงเลยอะ เมืองมัน อ๋อ เมืองมันมีแค่5เมืองอะทุกคน ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ เพราะว่าอาจจะคลิก อาจจะเป็นแบบว่า เกมอาจจะเพิ่งเปิดอะไรอย่างงี้ มันคือของ item มันคือ item บวก150 damage ไอ้2,000นี่ damage เราปะเนี่ย หรือว่า damage ใคร อันนี้ได้เวล อันนี้ได้อะไร เวล50ตัวได้เงิน 1,000 ครบแล้วเนี่ย พอตีครบมันก็จะรีใหม่ รีใหม่ทำไม แล้วมันคืออะไรอ่ะ ขออนุญาตนะทุกคน คืออะไรอ่ะ ทำไมตีครบแล้วรีใหม่อ่ะ หรือว่ามันคือ quest ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะ อันนี้ใส่ไง ไม่รู้ boost 150% บวก150 damage อ๋อ เออ นี่เข้าได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเราจะยังไม่เข้า เราจะเข้าไปตีไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง หรือว่าเราสุ่มดาบก่อนดีทุกคน เย่สุ่มดาบก่อนดีกว่า แต่ก่อนอื่นปิดเสียงก่อน เสียงดาบมันดังมากเลย โอเคเกลือ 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 เฮ้ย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  อ๋อ ไม่ใช่แล้วทุกคน ผมว่าไม่ใช่แล้ว 5% ระดับ 4% อยู่ไหนอะ อ๋อโอกาสออก ไม่ใช่ ไม่ใช่โอกาสออก เอ้ย เฮ้ย โอ้ยทุกคน มัน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลือ ก็เอาง่ายคือก็เป็น map เกลือๆ map หนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่ว่าจะเป็น map ไหนมันก็เกลือหมดทุก map เลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตีบอสตัวนี้ก่อน ตีบอสจะพิมพ์ผมมาแล้วจ้ะ ได้อะไรมา ไม่ได้ด้วยไม่โดนมันไม่ drop ด้วย ต้องรอ1 นาที โอเคครับ งั้นเรามาตีอันนี้กัน ตีบอสปลดล็อกโซนใหม่กันนะฮะ Let's go damage เราแค่200เองอะ น้อยมากเลย แล้วเลือดบอสมันเท่าไหร่ เพื่อนมาช่วยเราตีหน่อยได้ไหมทำไม damage ผมแค่200หรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่าทำให้ damage เราเพิ่มได้อีก อันนี้เหรอ อัปเกรด มันอัปเกรดได้ทุกคน คูณ5นี่คือ200มันสามารถเอาเหรียญที่เราได้ฟาร์มได้มาอัปเกรดได้ อันนี้ผมเพิ่งรู้ อันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆ หรือว่าเราต้องไปฟาร์มเหรียญเพิ่มกัน ใช่เลยทุกคน ไป เราไปฟาร์มเหรียญเพิ่มก่อนกัน เราไม่ไหวหรอก Let's go ขออนุญาตฟาร์มเหรียญเพิ่มสักครู่ โห เพื่อนอยู่เมืองนี้กันเต็มเลย ทำ quest ฟาร์มเหรียญเป็นๆไป แต่เราก็ฟาร์มเหรียญไปทุกคน เอ้ย แต่ว่าเราลบดาบมันจะได้ตังค์ไหมครับ ทิ้ง ทิ้งมันได้เงินด้วยนะฮะ โอเค มี 1,800 อัปเกรดเลย Critical มี Attack Speed มี Critical อัปเกรด damage ไป 3,000 1,500 600 ได้เงินอีกเท่าไหร่ quest ได้อีก 2,000 นะฮะ อัพ backpack ไม่ใช่ ไม่ใช่ backpack อัปเกรด อัปเกรด คูณ 20 20,000 25,000 3,500 speed อีก 5 ไป เอ้ยเพื่อนไปตีบอสป่ะ เพื่อนไปตีบอสหรือเปล่าเราตีด้วยเราตีด้วยเราไปด้วยเกาะเพื่อนนู่น อ้าว นายตีบอสหรือเปล่าเพื่อนนายตีบอสหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนนายตีบอสหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนถ้านายตีบอสเราขอตีด้วยนะเพื่อน <laughs> เราจะเกาะนายเพื่อน ขอเกาะหน่อยได้ไหมเพื่อน นายตีบอสหรือเปล่าเพื่อน โอเคเพื่อน อัปเกรดไป เงินไม่มี เงินไม่มี <laughs> ก็สนุกดีนะทุกคนสนุกดีแก้เบื่อแก้เบื่อได้นะผมว่ามันก็แก้เบื่อได้นะครับ แบบใด มันก็แก้เบื่อได้ทุกคนแบบว่าฟาร์มของแบบว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อย ไม่น่ารอดมึงเนี่ย ไม่รอดหรอกเพื่อนแล้วเพชรเราไปทำอะไรได้บ้าง ออกเลยเพื่อนไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเพื่อน Let's go มีกันอะไรนะครับเนี่ยเพื่อนมาช่วยหน่อยนายได้มีตั้ง2,000เนี่ย ไม่ว่าเขา AFK ฟาร์มมานานแล้วผมว่าเขาไม่ไปไหนจากตรงนี้เลยนะ เอาง่ายคือเกมนี้ถ้าสมมติว่าใครมีเพื่อนจากโซนโหดๆอะไรเงี้ยเราให้เพื่อนจากโซนโหดๆมาช่วยตีบอสอะไรเงี้ยก็ชิลครับบอกเลยว่า ชิลมากครับ โอเคมาแล้ว ก็เกมมันก็มีประมาณนี้ทุกคนก็ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Be a Tower นะฮะ ก็โอเคครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม